อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
เชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญในการจัดพิมพ์หนังสือพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งภายในได้รวบรวมประวัติเกียรติคุณ และแนวทางศึกษาพระแท้พระเก๊เพื่อประโยชน์แก่ผู้สนใจ และเป็นวิทยาทานแก่สาธุชนทั่วไปหนังสือเล่มนี้แจกเป็นธรรมทานโดยไม่จำหน่ายทุกแรงบุญแรงศรัทธาที่ท่านร่วมสมทบจะเป็นกุศล อันประเสริฐเกื้อกูลให้ชีวิตท่าน ประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จสมปรารถนาในทางที่ชอบธรรมสาธุ
Hirun Amulet. zero six four, seven one six, nine nine two four.
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ยังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet สวัสดีครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ ในพระเครื่องพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ หรือหลวงพ่อไปฉันทัสโลนะครับอ่าก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็มาดูในเหรียญอะไรครับ ก้นแมงสาบใช่ไหมเหรียญเสมาเล็กเหรียญเสมาเล็กนะครับ ฉลองตาตั้งนะครับ ก็บอกได้ชัดเจนนะครับว่าทำในยุคไหนนะครับ ก็ในวาระที่ได้รับฉลองตาตั้ง ได้รับตาตั้งนั่นเองนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นการใช้ปีนั้นเรื่อยมานะครับในการสร้างพระนะครับ เก่าสุดที่เจอก็คือ สองสี่หกสาม นะครับอ่านั่นคือตอนที่ท่านอายุ หกสิบ ปีนะฉลองที่ระลึกอายุ หกสิบ ปีนะหรือเรียกว่าแซยิดนะครับในเหรียญก็จะอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูซะหน่อยนะครับ นี่นะครับฉลอง หกสิบ ปีนะนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ สองสี่หกสาม นะครับเหรียญเสมายังไม่เจอนะครับ เจอแต่เจ็ดแปดนะครับ แต่ว่ามีอยู่นะครับเหรียญไม่ใช่เสมาดิอ่าอะไรดิเหรียญซุ้มประตูโบสถ์นะครับอ่าก็มีด้วยกันหลายพิมพ์อย่างที่บอกเลยครับ การศึกษาพระเครื่องนะครับ เราต้องเรียนรู้นะนะครับ เราเล่นพระเราต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับ ไม่ใช่จากคำอะไรอ่ะที่เขาเขาเล่าว่าเขาบอกมาต้องดูอย่างนู้นเขาดูตำหนิอย่างนี้จังซี่จังสั้น มันบ่แม่นทักอย่างเลยครับ คือจำมาแบบผิดๆหมดเลยนะฮะจำมาแบบผิดๆหมดเลยนะครับ รุ่นหนึ่งต้องมีแค่นี้ อันนี้คือรุ่นสองเอากันมั่วเลยนะครับ ไอ้นี่ก็ว่าตัวเองรุ่นหนึ่งไอ้นั่นก็บอกรุ่นหนึ่งก็ไปกันใหญ่นะครับ นี่นะครับเก่าสุดสองสี่หกสาม นะครับแล้วที่ผมวางอยู่ตรงนี้นะครับองค์นี้หลายท่านอาจจะจำได้นะครับนี่รูปหล่อโบราณ นะครับหน้าตาหล่อโบราณเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราสามารถจำแนกนะครับในเรื่องของพิมพ์พระเนี่ย ได้เลยนะครับรูปเหมือนหรือรูปแทนท่านเนี่ยนะครับรูปเคารพเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเยี่ยงนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลย นะครับนี่คืองานโบราณ นะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วผมเจอรูปไข่ นะครับแล้วก็มานี่ นะก็ได้นิมนต์มาก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะสององค์ละ นะครับ ฉลองครบรอบอายุหกสิบปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสามเห็นไหมครับว่าสร้างในวาระเดียวกัน เขาไม่มีไงเพราะงานพวกนี้อยู่กับชาวบ้านนะครับงานชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนะครับเซียนพระมันไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาไม่ใช่ญาติด้วยนะครับ มันก็ไม่มีดิใช่เปล่า ไม่มีไม่มีก็ไม่เล่น <laughs> ไม่มีก็ไม่เล่นดูดิเออมันทำไม่ได้นะครับคือถ้าคนศรัทธาหลวงพ่อไปหรือพระเกจิท่านใดก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความศรัทธาจริงอ่ะคุณต้องเอาพระของหลวงพ่อขึ้นมาให้หมดนะครับมันไม่ใช่เล่นเฉพาะบางรุ่น นิยมมันไม่ใช่ คุณมีแค่นั้นแล้วคุณก็เป่าประกาศว่ามันนิยมแค่นั้น คุณไม่มีไงก็เลยไม่เล่นนะครับอันนี้ดินน้ำมันติดนะพอดีผมวางถ่ายรูป เนี่ย สองสี่หกสามอันนี้ในพิมพ์เล็ก เนี่ยครับ อายุครบหกสิบปีเหมือนกันนะผมก็อ่านตาม <laughs> องค์ใหญ่นะครับเพราะว่ามันหล่อมาแล้วติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยสองสี่หกสามเหมือนกันนะครับ มีพิมพ์เล็กลงมา เราจะเห็นได้เลยนะครับเนี่ยคราบเขม่าขี้วงขี้เบ้านะครับ ขี้ตะกันต่างๆ ความเป็นธรรมชาติของโลหะหล่อนะครับ ด้านข้างมีการเก็บงานเนี่ยเนี่ยเขาปาดเก็บไปแล้ว เป็นแม่พิมพ์ประกบเช่นกันนะครับแม่พิมพ์ประกบเช่นกันนะไม่ว่าจะเหรียญหรือรูปหล่อรูปหล่อก็ประกบแล้วก็หยอดขี้ผึ้งนะครับบางที ผมเจอ มันมีแม่พิมพ์ประกบนะครับคือลักษณะเนี่ยเขาไม่ได้หยอดเขาประกบเลย คือตรงเนี้ย ของหลวงพ่อเงินเนี่ยนะไปดูในในหนังสืออีบุ๊ก ที่ผมเคยโชว์ให้ดูนะครับตรงเนี้ยมันเป็นขอบออกมาอีก เหมือนเขาใส่ขี้ผึ้งลงไปเนี่ยปั้นๆก้อนหนึ่งแล้วเอาแม่พิมพ์เนี่ยกด นะครับกดกดลงไปแล้วก็เป็นหุ่น ขึ้นมาหุ่นเทียนขึ้นมานะครับ ก็ใช้ในการหล่อผมก็มาสังเกตหลายองค์อยู่นะครับในงานของ หลวงพ่อไปเนี่ย ผมยังมองว่าใช้วิธีประกบไม่ใช่ใช้วิธีการหยอดนะครับเนี่ย เราจะเห็นร่องนะเนี่ย นะครับเหมือนแม่พิมพ์แล้วหยอดขี้ผึ้งแล้วประกบลงไป อันนี้อันนี้ผมมองตามเนื้องานนะครับเนี่ย เนี่ยมองตามเนื้องาน แล้วก็มาติดก้านชนวนเนี่ยมันดูรอยปิ้นเยอะไหม เนี่ยปิ้นขอบนะครับ ก็ปั้นแบบชาวบ้านนะครับเนี่ยปั้นครึงครึงครึงกิ้งไปเนี่ยนะครับ อันนี้ดูในเรื่องของเชิงช่างนะครับเราจะดูงานเนี่ยในการเก็บงาน เนี่ย มีการแต่งร่อง จีวรนะครับร่องรอยของแม่พิมพ์รอยประกบนะครับเนี่ย ประมาณนี้ อันนี้ก็ตรงนี้นะครับเราเก็บ นี่ครับร่องรอยมานี้ นี่นะเห็นนะจะเลื่อย คือจะไม่ตรงพอดีอ่ะนะครับเนี่ย งานชาวบ้านนะครับถ้างานสมัยใหม่มันจะตรงเลยเพราะว่าเขาวางเทซิลิโคนไง มันก็จะได้แนวนะครับ ของเก๊นะครับย่อมถอดพิมพ์จากของแท้เสมอนะครับเราก็ต้องถอดจากพิมพ์ที่องค์ชัดอันนี้ไม่ค่อยติดชัดคงไม่กล้าทำปลอมนะครับยังไม่เห็นปลอมนะครับยังไม่มีปลอม มันยากอยู่ครับแค่ตัวหนังสือมันติดนี่ก็ยากอยู่แล้วนะครับเนี่ยอายุครบหกสิบปีเนี่ยสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มันก็ยากพอสมควรอยู่แล้วยังไม่เห็นของเก๊นะครับ อายุหกสิบปีสองสี่หกสามนะครับชัดเจนมากนะครับ คราบเขม่าขี้ตะกันนะครับ เนี่ยขี้ตะกันเกิดจากคราบเบ้านะครับ คือสมัยก่อนคงไม่ได้เอามาแขวนนะองค์ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ใหญ่นะสามเซนกว่านะ นะครับ เนี่ย สามจุดสองกว่านะครับอันนี้เหลือเท่าไหร่ สองจุดเจ็ด กว่า สองจุดเจ็ด ครึ่งอ่ะตีแล้ว สองจุดเจ็ด แล้วกันถ้าไม่เอาเดือยนะ อ่า สองจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ สามเซนกว่า เห็นไหมเล็กกว่ากันนะครับเล็กกว่ากัน น่าจะมีพิมพ์จิ๋วนะเคยเห็นอยู่นะครับเคยเห็นอยู่แต่เรายังหาไม่พบนะครับ เราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมีความเก่ามีความเป็นธรรมชาติของอะไรครับงานหล่อ งานหล่อโบราณไม่ใช่หล่อเหวี่ยง เพราะหล่อเหวี่ยงผิวมันจะเรียบตึงนะครับผิวมันจะเรียบตึง เห็นนะ โลหะมันจะไม่ได้นะครับโลหะไม่ได้ มันคนละเรื่องกันสนิมยังไม่เกิดนะครับสนิมยังไม่เกิดเนี่ยคุณดู งานหล่อฉีดนะครับหล่อเหวี่ยงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผิวพรรณมันเป็นคนละเรื่องกันกับงานลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับไม่มีทางเหมือนนะ ไม่มีทางเหมือน ปลอมยังไงให้เหมือนไม่มีเหมือนหรอก จะเอาอะไรไปถอดอ่ะ แกะใหม่เหรอเอาไปโลดลองแกะดูเลยครับ ยังไงก็ไม่เหมือน <laughs> ไม่มีทางเลยครับ โอ้จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สแกน สาม ดี เอาโลด เอาเลย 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 ค่าสแกนเท่าไหร่ดีเนาะเอาพอสแกนน่ะ เขาจะสแกนรอบองค์อย่างนี้เลยนะ สแกนเครื่อง มันมีเครื่องถ่ายถ่ายถ่ายสแกนแล้วเข้าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์สั่งออกไปเครื่อง ซี เอ็น ซี เขาจะแกะออกมาปั๊บ หรือว่านี่เข้าแท่นนะ แกะออกมาปึ๊บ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 มันก็จะเป็นหุ่นอย่างนี้ แล้วก็ต้องเอาหุ่นตัวนี้ไปทำอะไรครับ ไปทำแม่พิมพ์ไง ไปทำแม่พิมพ์ออกมาอย่างนี้ นึกออกไหม อ่า หรือว่าไปแกะมาแล้วไปทำหุ่นอย่างนี้ ไปทำแม่พิมพ์ แม่พิมพ์แล้วมาหยอดขี้ผึ้ง อ่า มาหยอดขี้ผึ้งอีกนะครับ มาหยอด แว็ก เออ มาฉีดแว็กอีก มานั่งติดก้านชนวน คำถามคือคุณต้องให้โบราณให้คุณจะปลอมเนี่ย คุณมีขั้นตอนโบราณหรือเปล่า ใช่ป่ะ จะแกะเอาเม็ดอย่างนี้เลยไหมเนี่ย แกะเอามีเม็ดนี้ติดไปด้วยไหมหรือรอยเหี่ยวย่นของโลหะ แกะไปได้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยแบบเนี้ย คราบขี้ตะกันขี้เขม่าขี้เบ้าตามซอกเนี่ยมันแกะติดไปไหมเนี่ยไอ้เม็ดอย่างเงี้ยถามว่าสแกนแล้วมันติดไปไหม เออคุณบอกว่าโอ้ยมันละเอียดได้หมดเส้นขนมงขนแมวมันติดไปหมดเอาสิเอาสิ คือคำถามเนี่ยเฮ้ยมันลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอจะปลอมพระเนี่ย ไปถามคนปลอมพระมันไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นนะมั้งขายองค์ห้าบาทสิบบาทเนี่ยจะปลอมขนาดนั้นเลยเหรอ ส่งท่าพระจันทร์อย่างเงี้ย ผมก็เห็นมันก็ทำแค่ถอดซิลิโคนเนี่ยนะครับยางซิลิโคนเนี่ยแหละ มันได้เสร็จแล้วก็ฉีดแว็ก เปิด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  การทำปลอมนะครับต้องทำให้ไวให้เร็ว จำนวนเยอะขายราคาถูกต้องขายได้จำนวนเยอะๆแล้วขายให้เร็วคุณถึงจะได้กำไร คุณบอกเฮ้ยปลอมเหมือนมันร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยเนี่ยมีเม็ดนู่นเม็ดนี่ด้วย มีอันนู้นอันนี้ด้วย คำถามคือเฮ้ยมันมันเหมือนจริงหรือเปล่า คุณอย่าลืมนะงานคอมพิวเตอร์งานเครื่องจักรงานมือเนี่ย ผมการันตีเลยไม่มีทางเหมือนความเป็นธรรมชาติครับมันขาดความเป็นธรรมชาติ แล้วคุณหล่อมาเสร็จอะคุณจะหล่อแบบไหนอะ คุณจะเอาหล่อแบบโบราณหรือเปล่าหรือคุณจะหล่อเหวี่ยงอ่าเนี่ยแค่เนี้ยแหละสมมติว่าคุณแกะคอมพิวเตอร์มาแล้วเนี่ย สแกนมาเรียบร้อยเนี่ยคุณสแกนมาเอาหมดเลยไหมเนี่ยเม็ดหลุมอากาศฟองตามดพวกเนี้ย ได้หมดเลยไหมร่องลึกๆนู่นนี่นั่นรอยเหี่ยวย่นของโลหะเนี่ยมันมาไหม นะผมไม่รู้นะว่ามันมาไหมเออคำถามมันลงทุนทำขนาดนั้นเลยไหม คือถ้าทำงานพระใหม่เนี่ยโอเค นะครับแต่งานพวกนี้ไม่มีใครก็ทำแล้วครับงานรูปหล่อเนี่ยคุณดูเลยโอ้โหลายปาเก้ พระมันเก่าตั้งแต่แท้ตาเปล่านะครับ เนี่ยคุณดูเห็นไหมแห้งหุด ย่นย่นของโลหะ ร่องรอยประกบรอยแต่งนิ้วจีวรเนี่ยคุณดูธรรมชาตินะครับเนี่ย หลักการดูเหมือนกันครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะนั่นคือ พื้นฐานเบื้องต้นเลยนะครับเนี่ย เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการหล่อโบราณการทำแม่พิมพ์การแกะพิมพ์ ต่างๆนะครับร่องรอยต่างๆแล้วเราถึงมาดูในเรื่องของสภาพของโลหะหล่อ เมื่อหล่อเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แล้วอายุเท่าไหร่ อายุปีที่สร้างนะเอาหกสาม ตรงนี้หกแปดนะครับก็เท่าไหร่แล้วร้อย ร้อยห้าปีแล้วอ่ะ เออร้อยห้าปี ความเก่าควรขนาดไหน ใช่ป่ะ เนี่ยคุณดู ออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกวันนี้มันเล่นกันแบบนี้แล้วต้องดูศึกษาออกไซด์นะครับดูสนิมเนี่ยแหละครับพูดง่ายๆเหตุและปัจจัย นะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วถ้าคุณจะดูแบบสนิมนะครับถ้าอยากให้ชัวร์อีกก็ สแกน นะครับสแกนเนี่ยคุณดูเลยตามร่องเห็นไหมเนี่ยคราบเขม่าขี้เบ้ามันฝังอยู่เนี่ยตามร่องฐานเนี่ยครับเนี่ย ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ๋วขนาดนี้ ผมเชื่อเลยครับ คุณจะเอาเทคโนโลยีไหนมาปลอมก็ปลอมเถอะคุณจะมาบอกผมยังไม่เคยเห็นปลอมพระหล่อโบราณโดยเอาเครื่องไม้เครื่องมือขนาดนั้น คำว่าหล่อโบราณเนี่ยคุณจะเอาออกมาให้โบราณได้ไงคุณบอกคุณถอดพิมพ์ไปได้เอาถอดโลด ถอดพิมพ์มาแล้วสุดท้ายคุณหล่อแบบไหนก็หล่อเวียงอยู่ดี นะครับ หล่อเวียงอยู่ดี นะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้งานเร็วไงเพราะคุณใช้งานเครื่องจักรไงคุณใช้คอมพิวเตอร์คุณก็ต้องหล่อเวียงอยู่ดี นะครับ ไม่มาหาขี้งัวมาคั้นน้ำมูลงัวหาดินจอมปลวกมาล่อนมาทุบ ใช่ไหมครับ ไม่ทันกินครับถ้าจะทำปลอมขนาดนั้นเอาทำเป็นพระแท้ไปเลยดีกว่าครับผมแนะนำเลยนะถ้าคิดจะปลอมพระถึงขั้นขนาดนั้นนะ คุณทำเป็นพระแท้ไปเลยครับ นะแล้วก็ไปติดต่อวัดว่าผมมีฝีมือในการทำพระแบบนี้ อ่าผมมีเครื่องไม้เครื่องมือในการแกะพระแบบนี้โอ้โหรวดเร็วมากนะครับออกมาพระสวยจังซุ่นจังซี่ นะอ่าก็ไปเอี่ยวกับทางวัด นะแล้วก็เขาจะได้นิมนต์นะครับติดต่อกรรมการ วัดแล้วเขาจะได้นิมนต์พระมาร่วมปลุกเสกหารายได้กันแล้วเป็นพระแท้ แล้วก็การันตีด้วยเออผ่านการปลุกเสกแล้วคุณก็ลงชื่อคุณไว้ด้วยฝีมือคุณแกะรุ่นนี้คุณสร้างเห็นไหม คุณมีอะไรคุณมีชื่อเสียงอีกต่างหากนะ เห็นไหมครับถ้าคุณทำได้ขนาดนั้นนะคุณไปทำพระแท้ดีกว่า ดีกว่าจะมานั่งทำปลอมครับ เนี่ย ไปเอาตรงไหนให้เหมือนเนี่ยคุณดูเลยโอ้โห ข้าวเหมาขี้เบ้าดูรอยแห้งหดเหี่ยวโอ้ยเม็ด สุดๆเลยเนี่ยสุดๆเลยผมบอกเลย หกสามร้อยห้าปี โอ้ยแห้งหดเหี่ยวนะ ลายปาเก้นี่ขึ้นเลย เนี่ย ขึ้นทั่วองค์นะครับ เก่าจริงๆนะถึงยุคเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นทั่วองค์เลยนะ เนี่ยสนิมออกไซด์น้ำตาลไหม้แล้วอ่ะ เนี่ยน้ำตาลไหม้แล้วอ่ะ ร้อยห้าปี นะครับ ดูสภาพ ไม่ต้องบรรยายบรรยายด้วยภาพเลยนะเนี่ย เนี่ยบรรยายด้วยภาพเลย หกสามเนี่ย นะครับ รอยต่อก้านชนวนนะธรรมชาติ เนื้อปิ้นจากการติดก้านชนวน โอ้โห มันชัดมากมันชัดมาก อย่างนี้มันแท้ตาเปล่าแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ถ้าคุณศรัทธาหลวงพ่อไปจริงๆอ่ะเออทำไมคุณไม่เอาขึ้นมาเล่นให้หมด ใช่เปล่า มันหาไม่ได้นั่นเองมันไม่มีไงก็เลยไม่เล่นนะเอาที่มีในมือเนี่ยบอกเล่นนิยมสิบล้านสิบล้านสิบล้านอยู่นั่นแหละ ไปขายใครว่าสิบล้านก็เห็นถืออยู่ทุกวันเนี่ย ใช่ป่ะ คือเราต้องเข้าใจใน ในกระบวนการในสารระบบในความเป็นจริงแล้วกัน นะครับ คุณเล่นพระคุณต้องเล่นความเป็นจริงนะ นะครับเนี่ย ความจริงอ่ะ กับความเชื่อคุณจะเอาแบบไหนอ่ะ นะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับใน แต่เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับสองสี่หกสามนะครับก็เป็นพิมพ์เล็กอ่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอ่ามีจอบแล้วเอ้ไม่ใช่จอบเหรียญรูปไข่นะแต่ยังไม่เห็นเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาเหรียญ เอ่อซุ้มประตูโบสถ์นะที่เป็นเหรียญหลักๆนะนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่ต้องยาวมากนะครับในรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะก็ฝากไว้นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ทำหนังสือไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จะบอกนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็รอหนังสืออยู่นะครับ แฟนๆเนี่ย เอฟ ซี นี่ เขาก็ชอบหลวงพ่อไปเนี่ยผมมายังไงไม่ว่าจะหลวงพ่อเงินนะครับผมทำแบบไหนเขาก็ไปหาแบบนั้นนะครับผมบอกให้หาแบบนั้นเลย หาหลวงพ่อไปหายังไงก็เนี่ยดูคลิปผมก็หาตามผมเนี่ยครับเขาก็ดูได้ เห็นไหมแล้วเมื่อคุณมีองค์จริงในมือคุณจะศึกษาพระหล่อโบราณดูง่ายเลย นะครับเพราะเราเปรียบเทียบไปเห็นไงของเก๊มันทำยังไง นะครับของแท้เป็นเยี่ยงไรนะครับผมว่ามันไม่ยากนะครับ ไอ้ที่บอกไปขายเขาเขาไม่ซื้อมันมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับว่าพระเราจะเก๊นะครับมันเป็นเรื่องเขาไม่เล่น ไม่เล่นเพราะว่าไม่มีนะครับเขาจะเอาแต่พ่อของเขาเล่นขึ้นมานะครับอ่าแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้คุณสบายใจได้ว่าคุณมีพระแท้นะครับพระแท้พุทธคุณก็ต้องแท้นะครับ โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีครับอย่าลืมนะร่วมทำบุญนะครับ จัดสร้างหนังสือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็ยังรอสาธุชนคนใจบุญทุกท่านหรือท่านใดนะครับที่สนใจอยากเป็นสปอนเซอร์อ่าผมจะลงหน้าโฆษณาหนังสือให้นะครับใครอยากเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ติดต่อผมมาได้โดยตรงคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีคนอื่น แอบแฝงนะป้องกันพวกมิตรพวกมิตรทั้งหลายนะครับมิจฉาชีพนะฮะ <laughs> โอเคขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ